กะเพราที่ใครๆก็มองว่าเป็นอาหารสิ้นคิดเป็นอาหารง่ายๆแต่เราใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปทำให้มันกลายเป็นเมนูที่ไม่สิ้นคิดอีกต่อไปแล้วกับกะเพราสามภาคค่ะ ช่วงที่พีคที่สุดที่ขายได้อะค่ะอยู่ที่ยอดขายวันละ หมื่นสองพัน แล้วเดือนนั้นก็ได้ยอดขาย สองแสน ซึ่งเป็นสุดยอดของยอดขายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะชื่อแพรวค่ะเจ้าของร้านกระเพราสามภาคค่ะ ที่ชื่อร้านกระเพราสามภาคและเป็นกระเพราที่มีรอเรือค่ะเริ่มต้นเลยมาจากคนทำป้ายร้านทำป้ายให้ผิดแล้วมันเป็นป้ายที่ใหญ่มากแล้วก็ป้ายมันยังไม่ได้ถูกแก้ค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นเรามาโฟกัสกับกะเพราที่เราตั้งใจทำจนวันหนึ่งอะค่ะมันเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีลูกค้าติดใจเริ่มมีรายการต่างๆเข้ามาถ่ายมันทำให้เราโด่งดังได้จากชื่อนี้โดยที่พอเรากลับมาคิดอีกทีก็เออเราไม่ได้เป็นกะเพราที่มันถูกต้องนี่แล้วทำไมเราถึงจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นกะเพราที่ถูกต้องด้วยแล้วก็ใส่รอเรือตัวนี้ค่ะเป็นเหมือนกับว่าเราเป็นกระเพราที่แตกต่างไม่เหมือนที่ไหน ตัดสินใจทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เรารักก็คือเรื่องของความแตกต่างความเป็นเอกลักษณ์แล้วที่ทำเป็นกะเพราเนี่ยเป็นเพราะว่ากะเพรามันเข้าถึงง่ายพูดแล้วใครก็เข้าใจกะเพราที่ใครๆก็มองว่าเป็นอาหารสิ้นคิดเป็นอาหารง่ายๆแต่เราใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปทำให้มันกลายเป็นเมนูที่ไม่สิ้นคิดอีกต่อไปแล้วกับกะเพราสามภาคค่ะ ช่วงที่พีคที่สุดที่ขายได้อะค่ะอยู่ที่ยอดขายวันละ หมื่นสองพัน แล้วเดือนนั้นก็ได้ยอดขาย สองแสน ซึ่งเป็นสุดยอดของยอดขายแล้วค่ะ เมนูเด่นของที่ร้านก็จะเป็นกระเพราสามภาคค่ะเพราะว่าเรามีสามภาคให้กับลูกค้าเลือกซึ่งแต่ละภาคจะต่างกันที่พริกที่ใช้แล้วก็ผักพื้นบ้านที่ใส่ลงไปด้วยจะมีภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ค่ะแต่ว่าตอนนี้มีสี่ภาคแล้วเป็นภาคอีสานที่เพิ่มเข้ามาภาคเหนือเนี่ยเราจะใส่เป็นพริกขั่วมะแขว่นแล้วก็ใบผักแพรวลงไปผัดกับใบกะเพราก็จะคล้ายๆกับลาบคั่วทางภาคเหนือจะออกเผ็ดร้อนแล้วก็หอมตัวมะแขว่นส่วนภาคกลางค่ะจะเป็นกะเพราโบราณของเราเนี่ยจะเด่นที่กลิ่นของเครื่องเทศสิบชนิดที่มันเผ็ดหอมๆขึ้นมาภาคใต้เราจะใส่เป็นพริกเหลืองกับใบโหระพาลงไปผัดกับใบกะเพราก็จะได้ความเผ็ดร้อนหอมพริกเหลืองแล้วก็ใบโหระพาด้วยส่วนภาคอีสานเนี่ยค่ะมีส่วนผสมของน้ำปลาร้าแล้วก็ใช้เป็นพริกป่นข้าวคั่วค่ะส่วนผักพื้นบ้านที่ใส่ลงไปก็จะใส่เป็นผักชีใบเลื่อยลงไปผัดกับใบกะเพราค่ะ แต่ถ้าเป็นเมนู signature ของเราก็จะเป็นกะเพราถาดสามภาคค่ะที่จะรวมทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ดั้งเดิมไว้แล้วก็จะมีหมูสับไก่เนื้อสับคือครบเลยแล้วก็จับคู่ภาคที่ขายดีไว้แล้วค่ะไข่ก็จะมีให้เลือกเป็นไข่เป็ดดาวไข่เค็มดาวไข่แดงดองแล้วก็ไข่ตุ๋น ทานได้ประมาณ สองถึงสาม คนเลย ราคากะเพราถาดสามภาคนะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็แต่เมนูต้มทุกตัวเนี่ยจะอยู่ที่ราคา แปดสิบ บาท ฝากร้านกระเพราสามภาคด้วยนะคะ ถ้าอยากลองทานกระเพราที่แบบได้ประสบการณ์ใหม่ไม่เหมือนที่ไหนไม่มีที่ไหนแน่นอนนะคะ อยู่ที่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ถนนนาคนิวาส ปิดทุกวันจันทร์ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สามทุ่มค่ะ เพจ Facebook กระเพราสามภาค กระเพรามีรอเรือแล้วก็เลขสามเป็นเลขไทยนะคะเชิญเลยค่ะร้านกระเพราสามภาคค่ะกระเพราที่ผัดด้วยความตั้งใจสู่ลูกค้าคนไทยหัวใจกะเพราทุกคนค่ะ